สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุไฟทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนช่องหมอโต๊ดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปคนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่พลังงานสิบใบให้กับชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนู คนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหม พลังงานไพ่ใบแรกเป็นไพ่พลังงานของการติดต่อการสื่อสารอยากติดต่อการกลับมาพูดการกลับเข้ามาเคลียร์ในความรู้สึกซึ่งกันและกันก็ได้นะ เป็นไพ่ของ The Fool เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้น เป็นไพ่แห่งการหลุดพ้น เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณความเป็นอิสระความสุขที่อยู่กับตัวของตัวเองนะครับ เป็นพลังงานของเจ็ดเหรียญกับสิ่งที่รอคอยคุณอาจที่จะไม่รอคอยกับความรู้สึกแล้วก็ได้ ก็เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจที่จะทุ่มเทให้กับเขาทุกๆอย่างเอาใจใส่เขาทุกๆอย่างนะครับ เป็นพลังงานของจัสติกความไม่เท่าเทียมความไม่ยุติธรรมซึ่งกันและกันก็ได้ เป็นพลังงานของกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอนะครับ เป็นไพ่ของ The Hermit การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนบางอย่างกับอดีตที่ผ่านมากับอดีตที่เคยผิดหวัง กับอดีตที่เคยเศร้ากับอดีตที่เคยเสียใจนะ เป็นพลังงานแห่งการที่เราอาจที่จะมีความสุขที่อยู่กับตัวเองนะ โอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่ โอกาสแห่งการเริ่มต้นสิ่งดีๆ Eight of Cups โอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของ The Shadow Sun คำพูดโกหก คำพูดหลอกลวง หรือกับอดีตที่ผ่านมามีคนที่ดึงเราไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สาม เป็นไพ่ของ The Shadow Sun เนี่ยเป็นไพ่แห่งการลุ่มหลงความมัวเมา อาจที่จะมีคนที่หลงไปกับความรู้สึกที่มันเข้ามาก็ได้นะ เป็นไพ่พลังงานของการที่ เจ้าชู้ของคนคนหนึ่งก็ได้นะครับ มันยังมีพลังงานแห่งการยังลืมใครไม่ได้ยังคิดถึงอยู่ก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของ The Sun ความสุขความสำเร็จ ความสมหวัง สมหวังในสิ่งที่ตั้งใจสำเร็จในสิ่งที่เราลงมือทำในทุกๆอย่างที่เราตั้งใจไว้นะครับ มีพลังงานของความเครียดความกดดัน ช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานการนอนไม่หลับก็ได้นะ ของชาวธาตุไฟ เป็นการที่คิดเยอะคิดมากในช่วงนี้ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของอนาคตมีไพ่ของโอกาสใหม่ๆ โอกาสที่คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสด้วยตัวของคุณ โอกาสสิ่งดีๆ ที่คุณจะกำหนดเส้นทางให้กับตัวของตัวเองนะครับ เป็นพลังงานความมั่นคงทางด้านการงานของคุณก็ได้นะ การลงหลักปักฐานการสร้างอนาคตการสร้างรากฐานให้กับตัวเอง การที่เหมือน วางแผนที่จะสร้างอนาคตให้กับตัวของตัวเอง ในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณ ตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตของคุณนะครับ เป็นไพ่พลังงานของทรัพยากร การใช้ทรัพยากรคือมีพลังงานการที่เราอาจจะหาทรัพยากรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆให้กับตัวของเราเองก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของการที่ การ ปกป้องเพื่อค้นหาสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา การดูแล การปกป้องตัวของตัวเอง การเห็นคุณเห็นค่าในตัวของเราเอง ความที่เหมือนเราจะมุ่งมั่นทำในสิ่งที่เราตั้งใจในสิ่งที่เราหวังไว้ก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของมรดกโอทาร่ามรดกทรัพย์สินเงินทองความเจริญรุ่งเรือง นะ เป็นประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นอย่างสมบูรณ์ในตัวของคุณนะครับ หรือมีพลังงานของการที่มองถึงทรัพย์สินเงินทองการสร้างอนาคตให้กับตัวเอง ความมั่นคงทางด้านการเงินของคุณก็ได้นะ มีพลังงานของเซลติคอสไพ่ไพ่พลังงานสิบใบนะ เป็นไพ่พลังงานของการที่มีพลังงานของไพ่ใบแรกอาจที่จะเป็นพลังงานของการที่โฟกัสถึงเรื่องงานการรับผิดชอบทางเกี่ยวกับงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานการติดต่องานที่ติดต่อสื่อสารกันก็ได้ เป็นพลังงานจัสติกเนี่ยอาจที่จะมีพลังงานของการที่มีข้อตกลงนะ อาจที่จะมีข้อตกลงบางอย่างในช่วงนี้อาจที่จะอ่านข้อกฎหมายในการเซ็นสัญญา ใน ที่คุณเซ็นนะ อาจที่จะหาข้อมูล นะครับ เป็นไพ่พลังงานของ The Sun ความสุขความสำเร็จความสมหวังความอิสระในตัวของตัวเอง เป็นพลังงานการที่เรา อาจที่จะหวังถึงเป้าหมายในอนาคตของเรา การที่เราทุ่มเทกับสิ่งที่เราตั้งใจไว้ สิ่งที่เรามุ่งมั่นไว้ มีพลังงานของโอกาสแห่งการเติมเต็มความรักก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณ อาจที่จะมีพลังงานของคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานอิสระก็ได้นะ เป็นพลังงานของการคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านกฎหมายที่จะเข้ามาก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของคนที่ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในสายงานนั้นๆก็ได้นะ เป็นพลังงานของคนที่มีพลังงานของความสดใสในรอยยิ้มในความสุขอยู่ด้วยแล้วมีความอบอุ่นนะครับ เป็นพลังงานแห่งการพบเจอคู่อาจที่จะพบเจอกันในสายออนไลน์ก็ได้นะครับ อาจที่จะต้องเช็คสถานะ บางคนสมหวังบางคนไม่สมหวังนะครับ โอกาสแห่งการเริ่มต้นที่ดีนะ ขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก่อนนะครับ เป็นไพ่พลังงานของเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกัน มันเหมือนเป็นพลังงานแห่งการที่เรา ไม่ได้รับความเท่าเทียมในสิ่งที่เราทุ่มเทไปในสิ่งที่เราให้ไปก็ได้นะ เป็นพลังงานของ The Temperance การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ในช่วงนี้ก็ได้นะ กับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะกลับเข้ามาถือหัวใจของเรา ความสุขของเรา ความอบอุ่นในตัวของเราก็ได้นะครับ เป็นไพ่แห่งการที่ถือถ้วยอารมณ์และความรู้สึกความรู้สึกก็คือหัวใจของเรา ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกที่คุณอยากที่จะมอบให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่าให้กับคนที่รู้ค่าให้กับคนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มกันและกันนะ เป็นไพ่พลังงานของ King of Wands ราชาแห่งไฟราชาถือไม้เท้า เป็นพลังงานของคนที่ขยัน คนที่ทุ่มเทกับงาน แอคทีฟกับงาน มองถึงอนาคตและความมั่นคงข้างหน้าของคุณนะครับ เป็นไพ่พลังงานของการที่มีไพ่ของ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส อาจที่จะมีพลังงานของคนที่เข้ามาในช่วงนี้ ท่านชายจะได้พบเจอคนที่ เกื้อหนุนบุญอุปถัมภ์ซึ่งกันและกันนะครับ เป็นคนที่เข้ามาอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือ เกื้อกูล ในหน้าที่การงานในสิ่งต่างๆก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของท่านหญิงจะได้เจอพลังงานของคนที่เอาใจใส่ดูแลและทุ่มเทซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานของ Queen of Cup เป็นพลังงานของคนที่ดูแลและเอาใจใส่ความรู้สึกของตัวเองนะ เป็นพลังงานของไพ่คู่เข้ามาอาจที่จะมีพลังงานของอนาคตโอกาสสิ่งต่างๆ เป็นพลังงานของ จัสติกเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เป็นคู่สัญญากันมาก็ได้นะครับนำพาให้เราได้มาพบเจอกันก็ได้นะครับ เป็นคนที่อาจที่จะกับอดีตที่ผ่านมาอาจที่เคยปิดกั้นบล็อกเคยมีกำแพงกันและกันไปนะ มีคนที่อยากกลับเข้ามาขอโอกาสการง้อขอคืนดีอยากวนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งในวันนี้มีคนที่รู้สึกผิดหวังรู้สึกเสียใจกับความรู้สึกเป็นพลังงานของไพ่ The World ไพ่ Major ใบสุดท้ายนะครับ เป็นพลังงานของสี่ถ้วยความไม่ได้ดั่งใจการที่เราทำเพื่อใครสักคนหนึ่งกับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าของเรานะ ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่เราทุ่มเทนะครับ มีพลังงานของกงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนสิ่งต่างๆเปลี่ยนนะอาจที่จะเป็นพลังงานแห่งการวนกลับของคนอดีตก็ได้นะครับ กาลเวลามันอาจที่จะย้อนกลับไปในอดีตไม่ได้แต่ปัจจุบันและอนาคตข้างหน้า การวางแบบแผนถึงปัจจุบันจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของคุณนะครับ หรือมีพลังงานของอดีตที่ผ่านมา คุณอาจที่จะปล่อยกับความรู้สึกต่างๆแล้วก็ได้นะ เป็นพลังงานของกาลเวลาจะนำพาให้คุณได้พบเจอคู่กัลยาณมิตรคู่คนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจคู่คนที่เข้ามา คอยดูแลและคอยเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานของการดูแล เอาใจใส่ซึ่งกันและกันเติมเต็มในหัวใจ เติมเต็มในความรู้สึก มีคนที่คิดถึงวันเวลาเก่าๆ คิดถึงวันเวลาเดิมๆ ที่เราเคยสร้างอนาคตด้วยกัน มีพลังงานแห่งการที่ เคยสร้างอนาคตด้วยกัน อยากกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นคุณ คุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา คุณคือคนที่ดูแลเขาดีที่สุด เอาใจใส่เขาดีที่สุดนะครับ คนอดีตอาจที่จะเป็นฝ่ายที่จะต้องทุกข์กับความรู้สึก คิดถึงในวันเวลาที่ไม่มีกัน คิดถึงในวันเวลาที่สายไป รู้คุณรู้ค่าในวันเวลาที่สายไปแล้วก็ได้นะ ครับ อ่า ขอดูพลังงานปัจจุบันนะครับ เขาคิดถึงคุณไหมอ่ะ อ่า เขาคิดถึง เขาอาจที่จะคิดถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยทำเพื่อกับเขา คิดถึงสิ่งดีๆ วันเวลาดีๆที่เราเคยสร้างอนาคตด้วยกัน วันเวลาดีๆที่เราเคยมีความฝันมองถึงอนาคตต่างๆไปด้วยกันนะครับ อ่า ขอดูพลังงานปัจจุบันนะ อ่า ของชาวธาตุไฟนะครับ คนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหม อ่า เป็นไพ่พลังงานของการน้อยใจกับความรู้สึก มีคนที่น้อยใจในความรู้สึกอยู่ก็ได้นะครับ หรือมีพลังงานแห่งการที่ อยากกลับเข้ามาขอโอกาส แต่รู้สึกว่าโอกาสเนี้ยมันช่างน้อยกับความรู้สึกที่เขาเคยทำให้คุณผิดหวัง เคยทำให้คุณเสียใจก็ได้นะครับ Queen of Wands เป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์ในความรู้สึก หรือตอนนี้ชาวธาตุไฟอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงาน เรื่องความรับผิดชอบต่างๆของคุณเรื่องความมั่นคงซะมากกว่า Queen of Swords ราชินีถือดาบกับโอกาสที่ให้ไปโอกาสมีไว้ให้กับคนไขว่คว้าโอกาสมีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปนะครับเป็นพลังงานแห่งการที่เราจะชัดเจนกับความรู้สึกเข้มแข็งในความรู้สึกของเรานิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเรา การมองดูถึงสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เราอีกก็ได้นะเขาอาจที่จะคิดถึงวันเวลาที่เราเคยเป็นครอบเป็นครัววันเวลาที่เราเคยสร้างอนาคตวันเวลาที่เราลงหลักปักฐานไปด้วยกัน ความหวังความฝันไปด้วยกันก็ได้นะครับโอกาสแห่งความสุขความสำเร็จคุณคือคนที่อบอุ่นคุณคือคนที่เติมเต็มสำหรับเขานะเป็นไพ่พลังงานของ King of Wands Queen of Cup นะอ่ามีไพ่พลังงานของความมุ่งมั่น King เหรียญคนที่เคยปิดกั้นไปคนที่เคยบล็อกไปคิดถึงสิ่งดีๆที่เคยทำให้คิดถึงสิ่งดีๆที่คุณเคยให้กับเขาคิดถึงวันเวลาที่เราเคย ทำด้วยกันคิดถึงวันเวลาที่คุณ ทำให้กับเขาทุกๆอย่างในวันหนึ่งที่เขาคิดได้ในวันเวลาที่เขาตื่นรู้บางอย่างในตัวของเขาในวันเนี้ยเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่คิดถึงคุณนะ คิดถึงในวันเวลาที่ไม่มีกันคิดถึงในวันเวลาที่เขาอาจที่จะพยายามที่จะทำ ปรับเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ทำงานเพื่อจะมีเงินเก็บมากขึ้นก็ได้นะที่จะเป็นพลังงานของการที่เขาคิดถึงนะ คิดถึงคนที่ ร่วมฝ่าฟันไปด้วยกันร่วมทำไปด้วยกันร่วมสร้างไปด้วยกันก็ได้นะครับมันจะเป็นการที่เขาอาจที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้มันอยู่ที่คุณว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่ากับโอกาสที่ให้นะคุณจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าหรือมือหนึ่งตัดออกความรู้สึก สู่เส้นทางของเราสู่สิ่งใหม่ๆของเราสู่โอกาสใหม่ๆของเราก็ได้นะเป็นไพ่พลังงานของจัสติกเนี่ย อาจที่จะมีพลังงานการกลับเข้ามาตกลงสัญญาบางอย่างขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงาน สำหรับคนโสดอาจที่จะมีพลังงานของโอกาสแห่งการเข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรู้สึกซึ่งกันและกันเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่จะเข้ามาหรือเป็นพลังงานของคนที่อยู่ในสายงานเดียวกับคุณก็ได้เป็นคนที่คุ้นเคยเป็นคนที่ แอบมองกันมาอยู่ก็ได้นะตอนนี้ ของชาวธาตุไฟนะครับ ขอดูพลังงาน แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะครับ ว่าคนที่อยู่ในใจคุณ เขาคิดถึงคุณไหม แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็น ยังไง อขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยนะครับ เป็นไพ่พลังงานของ King of Wands เป็นพลังงานของคนเก่ง คนมีความสามารถ คนขยัน คนตั้งใจ คนทุ่มเทนะ ตอนนี้เขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่รู้ ทำสิ่งที่เขาตั้งใจอยู่ก็ได้ เพื่อ ความมั่นคงของเขานะ ก่อนที่เขาจะกลับมาหาคุณก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของ The Sun ความสำเร็จของเขา ความสุขของเขา คุณคือคนที่เคยอบอุ่นกันและกัน ในวันนี้เขาอาจที่จะคิดถึงสิ่งดีๆที่เราเคยคุย สิ่งดีๆที่เราเคยหวังด้วยกันนะครับ เก้าเหรียญนะ เป็นพลังงานของความสดใส ความร่าเริง ความสุขในตัวของคุณ โสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ เป็นพลังงานการโฟกัสถึงเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินทรัพย์สินเงินทองสิ่งมีค่าของคุณก็ได้นะครับ เป็นพลังงานการติดต่อ การพูดการคุยอยากกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่ง คุณจะดูถึง ความเสมอต้นเสมอปลายของเขา ว่ากลับเข้ามาคราวนี้จะหลอกลวงกันอีกหรือเปล่า เพราะกับบาดแผลที่ทำไว้กับคุณ มันอาจที่จะมี การทำไว้ เยอะนะ กับความรู้สึกกับความที่เราทำทิ่มแทงใจกันไว้ก็ได้นะครับ เป็นไพ่แห่งการขัดแย้ง The Emperor The Empress นะ มีไพ่พลังงานของไพ่คู่นะครับ เป็นคนที่เคยเป็นครอบเป็นครัว เป็นคนที่เคยเอาใจใส่กัน เป็นคนที่เคยหวังถึงอนาคตด้วยกันในวันเวลาที่คุณเดินจากออกมา เขาอาจที่จะต้องเป็นฝ่ายที่เครียดกับความรู้สึกทุกข์กับความรู้สึกเองก็ได้นะ เป็นพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่ากัน คนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของคิงเหรียญเนี่ย เป็นพลังงานคนที่เคย support เคยดูแล เคยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ เป็นพลังงานแห่งการที่ เราจะ เหมือนเหมือนจะมีพลังงานการที่เราจะกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะเขาคิดถึงวันเวลาที่เคยเป็นคู่กัน คิดถึงวันเวลาที่เคยทำด้วยกัน คิดถึงวันเวลาที่เคยสร้างอนาคตด้วยกัน อยากย้อนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาจะเดินหน้า เข้ามาชัดเจนกับความรู้สึกต่างๆของคุณนะครับ อของชาวธาตุไฟนะครับ เป็นพลังงานความมุ่งมั่น หรือช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจที่จะมีพลังงานความมุ่งมั่น ความตั้งใจในงานในความรับผิดชอบต่างๆของคุณในสิ่งที่คุณมองไปข้างหน้าของคุณก็ได้นะครับ มีไพ่แห่งการวนกับการหวนคืนในวันเวลาที่คุณจากออกมา เขาอาจที่จะรู้ถึงถึงถึงผลแห่งการกระทำ ที่เขาทำไว้แล้วก็ได้นะ ขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ขอไพ่พลังงานสรุปและแนะนำ เป็นไพ่ของ Strength ความเข้มแข็งของคุณ ความแข็งแกร่งของคุณ นะ เป็นพลังงานความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมา อาจที่จะพอแล้วกับความรู้สึกแล้วก็ได้นะ เดินหน้าสู่เส้นทางของเรา เดินหน้าสู่ชัยชนะของเรา เดินหน้าสู่โอกาสใหม่ๆของเราที่เราจะชัดเจนกับตัวของเราเองนะ อ่า ที่จะเป็นพลังงานความเข้มแข็ง การดูแลของคุณ คุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้วอ่ะ คุณพร้อมที่จะปกป้องและดูแลทุกๆอย่างนะครับ การกลับมารักตัวเอง การกลับมากอดกับความรู้สึกของตัวของเราเอง ในสิ่งที่คุณรอ ในสิ่งที่คุณรอ คุณอาจที่จะ มีคนที่เคยรอในความรู้สึก มีคนที่เคยรอ การกลับมาของคนคนหนึ่งเพื่อเปลี่ยนแปลงเพื่อเริ่มต้นใหม่บางอย่างกันและกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้อาจที่จะมีพลังงานของ The Fool เป็นพลังงานของความเป็นอิสระในตัวของตัวเอง เป็นพลังงานการโฟกัสถึงเรื่องไปข้างหน้าของคุณแล้วก็ได้นะครับ The Fool เนี่ยเป็นพลังงานแห่งการที่มีปัญหาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ในตัวของตัวเองความเป็นอิสระ ของตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานแห่งการวางแบบแผนการมองถึงอนาคตไปข้างหน้าของตัวของเรา เป็นไพ่ของเจ็ดดาบ นะ มีพลังงานแห่งการพูดโกหกคำพูดหลอกลวง ในช่วงนี้อาจที่จะต้องระวังการติดต่อการสื่อสารการเซ็นสัญญา นะครับ เป็นไพ่พลังงานของ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส The Emperor ชาวเมษหนึ่งเหรียญ The Sun นะครับ เป็นพลังงานความสุขความสมหวัง ความสำเร็จความอบอุ่นนะ เป็นไพ่แห่งความขัดแย้ง เป็นพลังงานความจริงและความชัดเจน การเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวของเราเองนะ เป็นพลังงานของความลับไม่มีในโลกความจริงและความชัดเจนในความรู้สึกของคุณนะ อ่า ที่จะมีไพ่ของกาลเวลาจะนำพาคู่คนที่ใช่คู่คนที่ พร้อมที่จะมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเอง เริ่มต้นกันใหม่นะครับสำหรับคนโสดอาจที่จะพบเจอคู่คนที่สัญญา นะ กาลเวลานำทางให้เราได้มาพบเจอความอบอุ่นในหัวใจเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับ เป็นไพ่แห่งการ เริ่มต้นสิ่งดีๆนะ โอกาสแห่งการเริ่มต้น ของคุณนะครับ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ